ข้อกอไก่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่เขาบอกให้หาอนุพันธ์นะให้หา f prime x นะครับของฟังก์ชันเนี้ย ที่ x ไม่เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ในกรณีที่ x ไม่เท่ากับ0สมมติเราเขียนไว้ก่อนว่า ให้ x ไม่เท่ากับ0นะครับ เราจะหา f prime x นะครับ ตัวนี้อาจจะต้องแบ่งเป็น2กรณีนะครับ กรณีแรกกรณี1นะกรณี1นะครับ กรณีที่ x มากกว่า0นะครับ กรณีนี้คำนวณยังไงนะครับ หยิบสูตรมา f prime x เท่ากับลิมิตนะครับเดลต้า x เข้าใกล้0นะแล้วก็ f x บวกเดลต้า x ลบ f x นะครับ เดลต้า x นะ คราวนี้เราจะหา f prime x นะครับ โดยที่ x ไม่เท่ากับ0แล้วนะข้อขอไข่ x เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่เท่ากับ0นะครับ เวลาเราหาเราก็แบ่งออกเป็น2กรณี กรณี1 x มากกว่า0นะจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทำการคำนวณนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับเดลต้า x เข้าใกล้0 f x บวกเดลต้า x ก็มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกเดลต้า x นะครับ f(x) ก็มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ส่วนเดลต้า x แบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับเดลต้า x เข้าใกล้0ลองมาพิจารณาตรงนี้นิดนึงนะครับ สังเกตว่าเดลต้า x เข้าใกล้0และ x ของเรามีค่ามากกว่า0นะครับ เวลาเรา take limit เนี่ยตัวเดลต้า x มันก็จะมีค่าน้อยลงมากๆนะครับ ในเมื่อมันน้อยลงมากๆ พอมาบวกกับ x แล้ว ค่าด้านในนี้จึงมีค่าเป็นบวกตาม x อันนี้เราใช้สมบัตินี้นะครับ เห็นไหมเนื่องจากพอ take limit แล้วตัวเดลต้า x มันจะมีค่าน้อยมากๆ อะไรก็ตามที่น้อยมากๆ เอามาบวกกับค่าที่เป็นบวก ดังนั้นผลลัพธ์ก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับ ในเมื่อด้านในค่าสมบูรณ์มีค่าเป็นบวกมาอีกละ ดังนั้นตรงนี้จึงมีค่าเท่ากับ x บวกเดลต้า x นะครับ เห็นไหมเราใช้สมบัตินี้นะครับ เราใช้สมบัตินี้ พูดง่ายๆก็คือค่าสมบูรณ์หายไปเลย เพราะตัวด้านในเป็นบวกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ บอกไว้แต่ต้นแล้ว นี่คือกรณีที่ x มากกว่า 0 ดังนั้น ดึงค่าสมบูรณ์ออกได้เลย นะ ดังนั้นตรงนี้จึงมีค่าเท่ากับ x นะครับ เห็นไหมเป็นแบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะได้ตรงนี้เท่ากับลิมิต เดลต้า x เข้าใกล้0นะครับ2ตัวนี้ลบกันหายไปเห็นไหม x ลบ x มีค่าเท่ากับ0ดังนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับเดลต้า x ส่วนเดลต้า x นะครับ2ตัวนี้หารกันได้1ดังนั้นตรงนี้ก็ได้เป็นลิมิตเดลต้า x เข้าใกล้0ของ1นะครับ ลิมิตของ1ก็มีค่าเท่ากับ1แน่ ได้แล้วนะครับ เราจึงได้ว่าอนุพันธ์นะครับของฟังก์ชันเนี้ย ที่ x มากกว่า0มีค่าเท่ากับ1นะครับ อันนี้คือกรณีแรกนะ ต่อไปกรณีที่2นะครับกรณี2นะกรณีที่ x น้อยกว่า0นะครับ ทำคล้ายๆกันนะครับก็คือยกสูตรมา สูตรก็คือ f prime x มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับของ delta x เข้าใกล้0แล้วก็ f(x) บวก delta x ลบ f(x) นะครับส่วน delta x ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับลิมิตของ delta x เข้าใกล้0นะครับ f ก็คือค่าสัมบูรณ์ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ x บวก delta x นะครับลบด้วยค่าสมบูรณ์ของ x ส่วนด้วย delta x นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้นะครับ x ของเรามีค่าน้อยกว่า0เห็นไหมตัวนี้น้อยกว่า0นะครับ เวลาเรา take limit นะ delta x เข้าใกล้0แสดงว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวค่ามันจะน้อยลงเรื่อยๆนะพอน้อยลงมากๆนะครับ อะไรก็ตามที่น้อยมากๆเอามาบวกกับค่าที่เป็นลบผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเป็นลบนะครับแสดงว่าในกรณี2เนี่ยตัวที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์เนี่ย มีค่าติดลบนะครับดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จึงมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับของ delta x เข้าใกล้0ของลบ x บวก delta x แล้วก็ลบลบ x ส่วนด้วย delta x นะครับ ทีนี้ทำไมตรงนี้เป็นลบลบ x นะครับ ลบตัวแรกนี้มาจากอันนี้ นะส่วนลบ x ก็มาจากค่าสมบูรณ์ของ x นั่นเอง ที่2ตัวนี้มันเท่ากันเพราะว่า x ด้านในมีค่าน้อยกว่า0นะครับดังนั้นก้อนนี้จึงมีค่าเท่ากับลบ x นะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็คำนวณต่อดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตของ delta x เข้าใกล้0นะครับ ของลบ x ลบ delta x แล้วก็บวก x นะครับ ส่วนด้วย delta x สองตัวนี้ลบกันกลายเป็น0ใช่ไหมข้างหน้าคือลบ x ข้างหลังเป็น x นะครับเอามาบวกกันเนาะบวกกันแล้วกลายเป็น0ดังนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ delta x เข้าใกล้0นะ แล้วก็ลบ delta x ส่วน delta x นะครับ 2ตัวนี้หารกันได้ลบ1ดังนั้นก็มีค่าเท่ากับลิมิตเดลต้า x เข้าใกล้0นะครับแล้วก็ลบ1ลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ดังนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับลบ1เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีนี้ได้แล้วนะครับดังนั้นเราจึงได้ อนุพันธ์ของ f ที่ x เมื่อ x น้อยกว่า0มีค่าเท่ากับลบ1นะครับ เขียนสรุปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สรุปให้สั้นๆดังนั้น f prime x นะครับ จึงมีค่าแบบนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ1ถ้า x มากกว่า0นะครับและมีค่าเท่ากับลบ1ถ้า x น้อยกว่า0นะครับ